Gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
บ้านพี่ต้องสวยนะครับ แม้จะเป็นโหมดออฟไลน์ก็ต้องสวย ก็นี่นะครับคือบ้านของพี่นะครับเสร็จแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมเอาเป็นแบบอย่างกันได้นะ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การอีกแล้วนะครับในเกม Ark Mobile ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่แดนหิมะเช่นเคยนะครับ ก็ต่อจาก EP ที่แล้วเลยเนาะที่พี่บอกว่าพี่จะฟาร์มทรัพยากรเก็บไว้นะครับแล้วก็จะมาสร้างบ้านให้เสร็จภายใน EP นี้โอเค หลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับเราค้างไว้กับการฟาร์มหินนะก็พี่ก็ไปฟาร์มมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อจากเมื่อวานให้เสร็จเลย ก็จะมาเริ่มจากวางประตูกันเลยนะครับ นี่ประตูบ้านนะฮะแล้วก็ใส่ประตูเข้าไปแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับประตูทางเข้าบ้านของเรานะก็จะยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงนะครับน้องๆ <laughs> ประตูนี่โคตรใหญ่เลยใหญ่กว่าบ้านอีกพี่บอกเลย โอเค ใหญ่จริงน้องใหญ่จริงใหญ่จังเลยนะครับ ก็จะนี่เลยเอาละหลังจากนี้นะครับ เราก็จะมาฟาร์มทรัพยากรที่เหลือ แล้วก็สร้างนะครับบ้านของเรานะ ก็บ้านพี่นะครับต้องมีไฟอย่างนี้นะครับ อยู่ในบ้านนะเพราะไม่งั้นนี่บอกเลยว่า อยู่ลำบากแน่นอนครับ เพราะว่าอากาศที่โคตรจะหนาวเลยนะครับที่นี่นะเสื้อกันหนาวพี่ก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้นะมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับน้องๆเอาละกะว่าจะฟาร์มครบแล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ครบนะครับน้องรักของพี่ ประเด็นมันคือ น้องพี่ไม่มีไอ้ไฟเบอร์ โอ้โหพี่อุตส่าห์คิดว่าพี่ฟาร์มไว้หมดแล้วน้องรักของพี่ โอเค ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มไฟเบอร์กันเพราะว่าพี่มีเคียวเนาะก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเรามีเคียวโอเค ไปน้องๆ เพราะว่ามันช่วยเราหลายอย่างนะฮะโอ้โหอากาศก็เริ่มเย็นนะครับพอมันเริ่มมืดนะแต่ตอนนี้เรามี ไฟแล้วเราก็คงไม่ต้องกังวลอะไรมากนะเอาไม้มานะครับ ที่จะ craft นะ แล้วก็แทสนะครับ เอามาให้หมดเลย ไม้ก็เอามาให้หมดเลยนะฮะให้ตัวหนักๆไว้ก่อน คือพี่นะครับจะทำผนังด้านบนนะ เป็นแบบทึบนะครับ20 อัน 21 นะ1นะครับ2 3 4นะครับ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 อันนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองวางไปเลยนะครับ14 อันนะครับ แล้วก็ เสาอาจจะต้องใช้เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ เสาบ้านครับไปเลยครับน้องรักของพี่ พี่ก็ใช้20 ต้นไปเลยฮะนี่ทรัพยากรคือเอามานี่ยังไม่รวมหลังคานะโอ้โห จะเสร็จหรือเปล่าเนี่ยไม่ชัวร์เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือพี่พยายามแบบทุ่นเวลาออกมาให้เร็วที่สุดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเสร็จได้หรือเปล่าก็ต้อง ลุ้นๆกันไปอะครับท่านผู้ชม มัน ใช้เวลา นะสร้างบ้านมันใช้เวลานะครับ ดังนั้นก็ นะ เอาใจช่วยกันหน่อยน้อง นี่นะครับเราก็จะวางไปเรื่อยๆเอ้ย วางไม่ถึง เอาอันที่วางถึงก่อนแล้วกัน มีอันไหนถึงอีกไหม โอเคมีอันไหนถึงอีก โอเคหมดแล้วอ่ะไม่ถึงแล้วอ่ะ เราจะวางอันที่วางถึงไปก่อนเนาะ นี่ ในระหว่างที่รอคราฟนะครับเราก็จะวางอันที่วางถึงเฮ้ยบางอันวางถึงเฉย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตรงมุมบ้าน โอเค ได้ยัง เฮ้ยแต่ตอนนี้เราเดินได้แล้วนี่ โอเคครับเหมือนพี่จะต้องใส่เสาบ้านเพิ่มนะ ตรงนี้มันหลุดเหรอ ผมไม่ได้หลุดหรอกน้องโอเค เดี๋ยวพี่ทำลายตรงนี้ทิ้งก่อนครับคือถ้าเราไม่ทำลายอ่ะเราไม่สามารถใส่เสาบ้านให้ได้นะครับ โอเคเสาบ้านโอ้โหเสานี้มันหลุดหรือว่ายังไงเนี่ยไม่หลุดนะครับโอเคยังได้อยู่ เป็นไงล่ะโอ้ยอากาศหนาว <laughs> เราต้องสู้กับอากาศหนาวด้วยนะอยู่ที่นี่อ่ะพี่บอกเลย คือแบบไม่ได้สู้กับสภาวะ <laughs> โดยรวมนะมันคือเราต้องสู้กับสภาพอากาศด้วยนะน้อง อากาศมันเย็นน่ะแถวเนี้ย คือแบบเราจะเผลอไม่ได้นะเราอาจจะ กระโดดทำไมเนี่ย โอเค อากาศมันเย็นนะครับพี่บอกก่อนแถวนี้นะ บ้านพี่ต้องสวยฮะธรรมดาก็ไม่เอาหรอก นี่ เอ้ยวางผิดปะโถเอ้ย โอเคนะครับเราจะต้องทำแบบนี้2อัน นี่นะครับ ชวบ นี่รหัสหน้าเข้าแบบนี้ถึงจะถูกต้องครับต้องรักของพี่นี่เป็นไง บ้านพี่ต้องสวยนะครับแม้จะเป็นโหมดออฟไลน์ก็ต้องสวย เอาจริงๆตรงนี้พี่ทำเป็น ระเบียงข้างก็ได้นะ เอาจริงเรามาทำเป็นระเบียงดีกว่านะตรงเนี้ยพี่ว่าน่าจะสวยกว่า แต่ถ้าระเบียง ถ้าพี่ทำระเบียงแล้ว พี่จะใส่หลังคาได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ก็ไม่แน่นะครับแต่พี่อยากทำเป็นระเบียงนะทำไปเลย6อันนะครับ คร่าวๆนี่พี่อยากทำแบบนี้นะครับมากกว่า นี่ พี่ชอบแบบนี้มากกว่านี่ นี่ข้างละ3อันนะพี่อยากทำแบบนี้มากกว่านะตรงนี้ ดีไหมดีไหม ก็อยากทำแบบนี้มากกว่านะครับระเบียงทางเข้าบ้านนะ โอเค <laughs> ตัวละครมันโดดบ่อยน้อง <laughs> นี่นะครับแล้วเราก็จะมาทำหลังคากันเลย หลังคาโอเค หลังคานะครับพี่จะทำเป็นแบบ2 step เนาะ step ที่1นะครับ1 2 3เรียงเข้ามานะครับ2ฝั่งฟากบ้านเลย ก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้ไม้เยอะนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมน้องๆที่น่ารักของพี่ นี่นะครับเราจะใช้ตัวนี้ ในการ craft มานะครับเราจะ craft สักประมาณ เจ็บ 20 อัน ก็1เดี๋ยวนะพี่คำนวณให้1 2 3 4 4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 อัน <laughs> ข้างละ8 9ข้างละ9อ่าฮ่าโอเคน้องเป็นไง หลักการคำนวณตึงๆ อยู่ไหนวะ โอเค เปิดที่กระเป๋าโอเคนะครับเราก็จะวาง คือพี่จะวางแบบ ตัวบ้านเลยนะ นี่นะครับจะไล่วางไปทีละช็อตนะ นี่ วางทีละช็อตเลย นี่นะครับ ทุกมุมทุกมุมบอกเลยวางทุกมุม โอเค มุมนี้ไม่ชัวร์นะอาจจะทำไม่ได้เลยนะเนี่ยมุมนี้เฮ้ย level up อีกแล้ว โอเคพี่ก็จะอัดเป็นเลือดนะครับนี่เพื่อให้เรามีอาการแบบคนสภาพหนาวได้นะ นี่น้อง วางไปเรื่อยๆนะฮะ ก็นี่นะ เหตุผลที่พี่ไม่ตัดก็อย่างที่บอกครับพี่เอาไว้ให้น้องๆที่ อยากจะทำบ้านนะครับที่เป็นแบบอย่างตามพี่นะ ได้ทำตามกันด้วยนะครับพี่ก็เลยไม่อยากจะตัดคลิปออกไปเยอะนะเดี๋ยวน้องๆที่ทำบ้านตามพี่เขาจะแบบ ไม่รู้นะบางคนแบบอาจจะไม่ชอบนะ <laughs> แต่ก็มีน้องส่วนใหญ่ที่แบบอยากจะเห็นนะครับว่าพี่สร้างบ้านยังไงนะ พี่ก็จะจัด EP นี้นะครับเป็น EP หลักในการสร้างบ้านให้ดูเลยนะ นี่น้อง จัดไป คือแบบไม่อยากตัดนะครับสาระสำคัญนะครับออกนะ นี่น้องแบบนี้เลยสาระสำคัญ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ใส่ผนังด้านข้างไหม ใส่ไหมใส่ไหม ใส่ด้านข้างได้ปะ ยังใส่ไม่ได้นะฮะตรงนี้นะ ไม่ใช่ปัญหาครับน้องๆเพียงแค่เราตีฝ้านะครับเราก็จะสามารถใส่ได้นะตอนนี้ก็ใส่หลังคา ให้ครบตามขบวนการ นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเค แล้วก็ใส่ด้านนี้เฮ้ยไม่ใช่สิใส่ด้านนี้โอเค นี่นะครับน้องทำตามได้เลยนะคนไหนที่อยากทำตามนะ โอเคแล้วก็ เราจะครับตัวนี้นะครับเป็น แปลนนะครับนี่เป็นชั้น2ของบ้านนะ สร้างบ้านกันแบบตึงๆนี่นะอาจจะต้องใช้เยอะเลยนะครับ เราค่อยไปต่อด้านหน้าเอานะ นี่น้องเป็นไงเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับบ้านของพี่ พี่บอกเลยบ้านพี่มันจะต้องสวยนะครับ นี่ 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 นี่ได้2อันเหรอขาดอะไรเนี่ย ขาดไฟเบอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวขอดื่ม กินเนื้อก่อน นี่ EP นี้เราต้องสร้างบ้านเราให้เสร็จ แบบไม่ตัดด้วย ขาดไม้ ไม้มีตั้ง 2,000 19 อันนะครับรอบบ้าน น่าจะได้อยู่นะ อันนี้คือพี่ทำระเบียงนะครับรอบบ้านเนาะ เพราะว่าตัวบ้านเราสร้างเสร็จแล้ว อย่างเงี้ย น่าอยู่กันเลยทีเดียว โอ้โหพอดึงของเข้าตัวหมดช้างก็หนักเฉย ไม้นะครับเวลาอยู่ในตัวช้างนะครับน้ำหนักจะถูกบั่นทอนเหลือ 50% นะ ใช่เลย พออยู่ในตัวเรามันหนักนั่นเอง รออีกสักครู่นะครับไม้ก็จะทำให้โดนย่อยนะครับน้ำหนักก็จะทำให้เราสามารถเดินได้แล้ว นี่ช้างเริ่มเดินได้แล้วเราก็ใกล้จะเดินได้แล้ว น้ำหนักตอนนี้เหลือ300แล้วนะ โอเคเราเริ่มเดินไหวแล้วน้องๆเราไปวางของกันเลย ชวบ มา ในระเบียง โอเคเดี๋ยวค่อยมาต่อ นี่ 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 ระเบียงระเบียง โอเค วางแนวเดียวกันถูกต้อง ถูกต้อง ระเบียง ระเบียงรอบบ้านนี่ไง นี่ไงแล้วก็ ทำอันนี้ไว้เลยรั้ว โอ้ยได้2อันขาดไม้ โอเคถ้างั้นเราก็จะวางตัวนี้ไปก่อน วางไปรัวๆนี่ นี่เป็นไงเล่า ท่านผู้ชมที่น่ารัก เป็นไง เป็นไง อุ้ยโอเคออกมาดี ขาดไม้ นี่น้องๆที่น่ารักของพี่ขาดไม้ ใส่รั้วไปเลยนะครับ ยาวรอบบ้าน16อัน โอเคเอาไม้เพิ่ม น่าจะขาดไม้เป็นหลักนะครับของเราเนาะ นี่ เฮ้ยน้องถ้าบ้านเสร็จนี่ โหโคตรดีเลยอีกนิดเดียว เกือบเสร็จแล้ว นี่ไง นี่ไงครับ นี่ไง แค่นี้ ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับบ้านเราเอื้อหนัก <laughs> โอเค หนักหนัก ดูความหนัก อุ๊ยหนาวด้วย เดี๋ยวพี่ต้องทำเตาผิงไว้ในบ้านด้วยนะ ไม่งั้นนี่ หนาวตาย นี่ นี่ไง คือพี่จะให้มันอยู่ใน ขอบไม้ทุกอันเลยนะครับ นี่เห็นปะ มันเราไม่เอาแปะขอบ เราจะให้เขา อยู่ในเขตไม้ของเราทุกอันเลย <coughs> นี่ ใส่รายละเอียดให้กับการสร้างบ้านแบบครบถ้วน ไม่มีการตัดนะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะ เป็นไงครบ ทุกระเบียบนิ้ว นี่ไงน้องๆเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เสร็จจริงบ้านเรา โอเคเดี๋ยวพี่จะพาทัวร์รอบๆบ้านนะครับเฮ้ยขาดประตูว่ะ นี่ประตู ลืมประตู นี่น้องเสร็จแบบ 100% นี่คราวนี้เสร็จ 100% นี่น้องบ้านเรา นี่นะครับคือบ้านของพี่นะ <laughs> เสร็จแบบ 100% แล้วนะครับน้องๆนี่บ้านเราเป็นไงสวยเปล่า อันนี้คือเสร็จ 100% เลยนะครับนี่ เฮ้ยเป็นไงเล่า จ้าบพี่บอกเลย เฮ้ยแต่พี่ยังมีติดอีกนิดหน่อย ติดอีกนิดหน่อย ขอลองเพิ่มอะไรอีกนิดหน่อยนะครับน้องๆนิดหนึ่งนิดหนึ่ง เพื่อจะสวยเพื่อจะสวย โอเคเดี๋ยวลองดู ไม่รู้สวยไหมเดี๋ยวลอง นี่ไง โอเค ขึ้นช้างไม่ได้ นี่ไงชานบ้านโอเค มันต้องมีว่ะ มันต้องมีว่ะน้อง เอ้าวางไม่ได้หรอ วางได้ดิ ต้องแบบนี้ ตกแต่งเรามันสายตกแต่งขาดอีก4อันน่ะ <laughs> ขาดแท้อีกแล้ว นี่น้อง ตามคำขอ เป็นไง ยาวๆกันไปเลย นี่นะฮะ ก็ตามคำขอกันเลย เพื่อน้องรักของพี่ ขึ้นบ้านตัวเองไม่ได้เกิน เอาเข้าบ้านไม่ได้เหรอ โอ้ยจะเข้าบ้านตัวเองไม่ได้สักงั้น โอเคน้องก็เอาเป็นว่านะครับบ้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ นี่ยังไง โอเคครับน้องๆเสร็จแล้ว <laughs> เอาละครับ ก็เอาเป็นว่าบ้านของเราก็เสร็จสมบูรณ์แบบ 100% แล้วนะครับน้องๆก็นะภูมิใจนำเสนอนะครับอุ้ยหนัก <laughs> โอเคครับ EP นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆก็นี่นะครับคือบ้านของพี่นะครับเสร็จแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมเอาเป็นแบบอย่างกันได้นะ นี่น้องอาจจะให้ดูในความมืดนะ <laughs> โอเคครับ EP นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องรักของพี่แล้วมาเจอกัน part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ